สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช ประเทศไทย ศูนย์กลางความหลากหลายของชีวพันธุ์ข้าว และพันธุกรรมข้าว กรมการข้าว น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่องานด้านข้าวและชาวนาไทย จากกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติ ผ่านผลงาน เทิดไทย เจ็ดสิบสอง พรรษา สู่ผืนนาพิสารศิลป์ เป็นการสร้างศิลปะบนนาข้าว พื้นที่กว่า เจ็ดสิบเจ็ด ไร่ รังสรรค์ความสวยงามของผืนนาไทย ผ่านแปลงนาศิลปะที่มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการทำนากับศูนย์วิจัยข้าว เก้าสิบ และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ยี่สิบ เพื่อให้เกษตรกรได้รับเมล็ดพันธุ์ดีไว้ใช้ปลูกสำหรับฤดูกาลต่อไป อีกทั้งหน่วยงาน บุคลากรภาครัฐและประชาชน แสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดการถือครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน มันไม่ใช่แค่การมีที่ดิน แต่เป็นการสร้างโอกาสสู่อนาคตที่มั่นคง วันนี้การถือครองโฉนดเพื่อการเกษตร ยังมีสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างและมากกว่า สปก สี่ศูนย์หนึ่ง เอ็ม โอ ยู ฉบับใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วยเพิ่มวงเงินสินเชื่อได้สูงถึงร้อยละแปดสิบ ของมูลค่าที่ดิน ในขณะที่ สปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้ได้เพียงร้อยละหกสิบโฉนดเพื่อการเกษตรยังสามารถใช้เป็นหลักประกันการกู้ยืม ในการพัฒนาพื้นที่ประกอบอาชีพที่มั่นคง นอกจากนี้ เอ็ม โอ ยู ฉบับใหม่ยังส่งเสริมการพัฒนาที่ดิน และการใช้เทคโนโลยีการเกษตร เพิ่มมูลค่าที่ดิน และผลผลิต โฉนดเพื่อการเกษตร เปลี่ยนมุมมองที่ดินของคุณ ให้กลายเป็นทรัพย์สินมีค่า เพิ่มโอกาส สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตโอกาสใหม่ของเกษตรกรไทย เริ่มต้นที่โฉนดเพื่อการเกษตร กลับมาในช่วงที่สอง ปักหมุดจุดเกษตรนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณผู้ชมของเราหลายท่านชื่นชอบมากๆ เพราะว่าน้องๆทีมงานของเราเนี่ยขยันออกเดินทางทั่วไทย แล้วก็หาเรื่องมานำเสนอกันนะคะ วันนี้มหาชนช็อตเด็ดจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ตามทีมงานของเราไปเลยค่ะ กรมวิชาการเกษตรเป็นหน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่ในงานบริการตรวจสอบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืชเพื่อการส่งออก โดยมีการตรวจสอบรับรองตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ได้แก่การตรวจสอบรับรองปัจจัยการผลิต การตรวจสอบรับรองแหล่งผลิตพืช จี เอ พี และการผลิตพืชอินทรีย์ การตรวจสอบรับรองโรงงานผลิตสินค้าพืช การตรวจวิเคราะห์ทดสอบสินค้าพืช เพื่อออกใบรับรองสุขอนามัยให้กับสินค้าพืชที่มีคุณภาพและความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ประกอบการส่งสินค้าออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศ สอดคล้องตามมาตรฐานสากล
ในปัจจุบันการตรวจสอบรับรองมาตรฐานโรงงานผลิตสินค้าพืชตามมาตรฐานสินค้าเกษตรระบบ จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice จี เอฟ พี หรือ Good Fumigation Practice และ เอช เอ ซี ซี พี หรือ Hazard Analysis and Critical Control Point กรมวิชาการเกษตรได้ถ่ายโอนภารกิจให้กับหน่วยรับรองภาคเอกชน รับไปดำเนินการแทนตามประกาศกรมวิชาการเกษตร เรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไข การขึ้นทะเบียนหน่วยรับรองโรงงานผลิตสินค้าพืช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมีหน่วยรับรองโรงงานผลิตสินค้าพืชที่ได้รับการขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรจำนวน ยี่สิบเอ็ด หน่วย
เพื่อให้ตรวจสอบรับรองโรงงานผลิตสินค้าพืชเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมั่นใจได้ว่าโรงงานผลิตสินค้าพืชคงไว้ซึ่งระบบและควบคุมกระบวนการผลิตสินค้าพืชให้มีคุณภาพและความปลอดภัยจึงกำหนดให้มีการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืชตามประกาศกรมวิชาการเกษตรเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืชพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งโรงงานผลิตสินค้าพืชต้องได้การรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรจากหน่วยรับรองโรงงานผลิตสินค้าพืชที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรตามมาตรฐานระบบ จี เอ็ม พี จี เอฟ พี หรือ เอช เอ ซี ซี พี เช่น มกส เก้าศูนย์สองสาม สองห้าหกสี่ หลักการทั่วไปด้านสุขลักษณะอาหารการปฏิบัติทางสุขลักษณะที่ดี มกส เก้าศูนย์สองสี่ สองห้าหกสี่ ระบบการวิเคราะห์อันตรายและจุดวิกฤตที่ต้องควบคุมและแนวทางในการนำไปใช้ มกส เก้าศูนย์สามห้า สองห้าหกสาม การปฏิบัติที่ดีสำหรับโรงคัดบรรจุผักและผลไม้สด มกส หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ สองห้าห้าเจ็ด หลักปฏิบัติสำหรับกระบวนการรมผลไม้สดด้วยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ มกส เก้าศูนย์สี่หก สองห้าหกศูนย์ การปฏิบัติที่ดีสำหรับการผลิตทุเรียนแช่เยือกแข็ง มกส เก้าศูนย์สี่เจ็ด สองห้าหกศูนย์ การปฏิบัติที่ดีสำหรับโรงรวบรวมผักและผลไม้สด มกส เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ สองห้าหกหก หลักปฏิบัติในการตรวจและรับผลทุเรียนสำหรับโรงรวบรวมและโรงคัดบรรจุปัจจุบันมีโรงงานผลิตสินค้าพืชได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรจำนวน สองพันสองร้อยเก้าสิบ โรงงาน สนใจการขอรับการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืชได้ดังนี้ หนึ่ง ยื่นคำร้องขอหนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืชตามแบบกมพ ยี่สิบเอ็ด พร้อมเอกสารประกอบตามเอกสารแนบสองได้ที่กลุ่มพัฒนาระบบตรวจรับรองมาตรฐานสินค้าพืชกองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืช สอง ตรวจสอบคำร้องและเอกสารประกอบกับฐานข้อมูลในระบบฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืช สาม หากครบถ้วนถูกต้องจัดทำหนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืช กมพ ยี่สิบ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เสนออธิบดีกรมวิชาการเกษตรเพื่อพิจารณารับขึ้นทะเบียน สี่ จัดส่งหนังสือสำคัญให้ผู้ยื่นคำร้อง ห้า บันทึกข้อมูลลงฐานข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน และเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช พี เอส ซี โอ นอกจากนี้การขึ้นทะเบียนผู้ผลิตอาหารด้านพืช เพื่อการส่งออกไปต่างประเทศ โดยเฉพาะสาธารณรัฐประชาชนจีน และราชอาณาจักรโมร็อกโก ซึ่งมีข้อกำหนดให้สินค้าเกษตร และอาหารบางประเภทต้องขึ้นทะเบียนสถานที่ผลิต รวมถึงสถานที่เก็บรักษา ผ่านหน่วยงานกำกับดูแลของประเทศผู้ส่งออกด้วยโดยกรมวิชาการเกษตรผู้รับผิดชอบ ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลสินค้าเกษตร และอาหารด้านพืชดังนี้ หนึ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ขึ้นทะเบียน หนึ่งจุดหนึ่ง โรงคัดบรรจุผลไม้ ยี่สิบสอง ชนิดได้แก่ มะขาม น้อยหน่า มะละกอ มะเฟือง ฝรั่ง เงาะ ขนุน ลองกอง สับปะรด ละมุด กล้วย เสาวรส มะพร้าว ลำไย ทุเรียน มะม่วง ลิ้นจี่ มังคุด ส้มโอ ส้มเปลือกล่อน ส้มเช้ง และชมพู่ หนึ่งจุดสอง ผู้ผลิตสินค้าเกษตรขั้นต้นเพื่อการบริโภคได้แก่ เมล็ดโกโก้ และเมล็ดกาแฟที่ยังไม่ได้แปรรูป ผักสด เครื่องปรุงรสที่ทำมาจากพืช ธัญพืชเพื่อการบริโภค ยกเว้นข้าว ถั่วเมล็ดแห้ง และพืชน้ำมัน หนึ่งจุดสาม ผู้ผลิตรำสกัดน้ำมัน กากเนื้อในเมล็ดปาล์ม หนึ่งจุดสี่ ผู้ผลิตวัตถุดิบสำหรับสมุนไพรจีนที่มาจากพืช หนึ่งจุดห้า ผู้ผลิตสินค้าอาหารส่งออกตามระเบียบ สองสี่แปด ได้แก่ น้ำมัน ไขมันสำหรับการบริโภค ผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลีสำเร็จรูปบรรจุไส้ กรณีที่ไม่มีไส้ หรือบรรจุไส้ผักหรือผลไม้ ข้าว ผลิตภัณฑ์เมล็ดธัญพืชบดเพื่อการอุตสาหกรรม และข้าวมอลต์ เครื่องปรุงรสเฉพาะสมุนไพรบด อบแห้ง ถั่วเปลือกแข็ง และเมล็ดพืช และผลไม้แห้ง สอง ราชอาณาจักรโมร็อกโก ขึ้นทะเบียนสถานประกอบการผลิตอาหารสินค้าในกลุ่ม น้ำผลไม้ และน้ำผลไม้ผสม ผักบรรจุกระป๋องที่ต้องผ่านกระบวนการให้ความร้อน ซอส และเครื่องปรุงรส สำหรับผู้ผลิตสินค้าพืชจะต้องรักษาสถานภาพการรับรองมาตรฐานที่ได้ขอขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืชไว้กับกรมวิชาการเกษตรแล้ว หากมีการตรวจพบปัญหาด้านความปลอดภัยอาหาร หรือได้รับการแจ้งเตือนจากประเทศผู้นำเข้าเกี่ยวกับความปลอดภัยอาหาร จะต้องตรวจสอบย้อนกลับและติดตามระบบการผลิตทั้งหมด จากการดำเนินการตรวจสอบที่เคร่งครัดก็เพื่อคงคุณภาพมาตรฐานการผลิตและความปลอดภัยอาหาร ยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตร และเพิ่มโอกาสในการแข่งขันสินค้าเกษตร ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในระบบของภาครัฐ ให้เป็นที่ยอมรับจากประเทศคู่ค้า และในระดับสากลต่อไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มพัฒนาระบบตรวจรับรองมาตรฐานสินค้าพืช กองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืช กรมวิชาการเกษตร โทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ หรือ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สอง ไม่ว่าเรื่องราวดีๆนั้นจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะคะ ทีมงานปักหมุดจุดเกษตรพร้อมที่จะเดินทางไปและนำเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ส่วนในช่วงหน้าอะไรที่น่าสนใจอะไรที่กำลังเป็นที่พูดถึงกระแส Insight มีให้ชมพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ